เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชอบ
GaoGame แม้จะล้มก็ต้อง
Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์
สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะมาอยู่ในเกม Gas Station Simulator กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆครับผมและตอนนี้นะฮะผมเล่นได้ไปถึง EP ที่ 5 แล้วครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปต่อ EP ที่ 6 กันครับผมโอ้ยตอนนี้นะฮะปั๊มของผมกำลังเจริญเติบโตครับผมดีวันดีคืนเลยครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมนี้ต่อใน EP ที่ 6 กันได้เลยครับผม Let's go ครับ โอเคครับผมมาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเท้าความกันก่อนนะครับผมหลังจากที่ EP ที่ 5 ครับผมได้เล่นถึงตอนที่ซื้อครับผมที่พักให้กับพนักงานของเรานะครับผมเป็นการซื้อตู้แคมป์ครับผมพ่วงท้ายนะฮะที่เอาไว้นอนนะครับผมให้สำหรับที่พักของพนักงานของเราฮะเรียบร้อยซื้อเรียบร้อยอย่างนี้เลยครับผมได้มาแล้วฮะโอเคเราไปเริ่ม EP ที่ 6 กันต่อได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาเริ่มเกมกันต่อได้เลยครับผม quest ต่อไปนะฮะมันก็จะให้เราจ้างพนักงานคนแรกของปั๊มของเรานั่นเองครับผมวิธีการจ้างแล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยครับผมคลิกไปเลยครับแล้วก็ไปที่พนักงานนะฮะแล้วก็ไปที่จ้างได้เลยครับผมจากนั้นฮะมันจะมีโปรไฟล์ของพนักงานมาให้เราอ่านครับผมก็จะมีตัวหนังสือยาวเหยียดนะฮะเป็นชีวประวัติความเป็นมาของพนักงานนั้นๆครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นนะฮะ status ของพนักงานฮะว่าเก่งด้านไหนครับผมก็ลองเลือกกันดูฮะอันนี้ผมจะจ้างผู้หญิงนะครับผมคลิกจ้างไปได้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะงานสำเร็จแล้วนะฮะงงสิครับผมว่าทำไมผมถึงจ้างผู้หญิงครับผมนี่เลยฮะอันนี้เป็นทริคเลยครับผมที่จะทำให้ฮะ ปั๊มของเราเนี่ยในแบบโอ้โหเงินเข้าปั๊มรวยเละเลยฮะหลังจากนั้นก็มาหาพนักงานที่ฮะที่พักของเขาได้เลยครับผมคลิกฮะ F ฮะแล้วก็กดที่รายงานงานที่เราต้องการให้เขาทำงานครับผมเลือกอันล่างสุดเลยฮะนั่นก็คือครับผมซ่อมรถครับผม นี่ฮะซ่อมรถเลยครับผมทำไมครับผมถึงเลือกซ่อมรถครับผมอันแรกเลยครับผมที่ให้เลือกไปซ่อมรถเพราะว่า status ของผู้หญิงคนนี้ฮะเก่งในเรื่องซ่อมรถนั่นเองครับผมแล้วทำไมถึงให้ไปซ่อมรถ ก่อนหรือว่าเลือกให้ไปซ่อมรถก่อนที่จะไปเติมน้ำมันหรือว่าคิดเงินอะไรนี่ฮะนี่ฮะ trick ของผมมันอยู่ตรงนี้เลยครับผมทำไมถึงให้พนักงานคนแรกของปั๊มเราเนี่ยไปซ่อมรถครับผมมาดูได้เลยครับผมนี่ฮะ หลังจากที่จ้างแล้วครับผมพนักงานก็จะจัดการซ่อมรถอย่างนี้เลยครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะแล้วดูนะฮะว่าผลตอบรับมาเป็นยังไงครับผมนี่เลยครับผมโอ้โหยอดเงินการซ่อมรถ200กว่าบาทครับผมโอ้ยเติมน้ำมันแต่ละทีได้แค่30 40 50นะโอ้ยคิดเงินแต่ละทีได้ไม่ถึงแบบ30เหรียญนะฮะนี่ฮะโอ้โหแต่ซ่อมรถทีเดียวเนี่ยได้ถึง200เลยครับผมนี่นะ <laughs> trick ในการครับผมหาเงินเข้าปั๊มครับผมหลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการครับผมคิดเงินหาเงินไปเรื่อยๆครับผมเคสต่อไปนะฮะมันก็จะแจ้งเราว่ารอให้พนักงานทำงานเสร็จแล้วก็จ่ายเงินให้กับพนักงานนั่นเองครับผมระหว่างที่รอ quest นะฮะเราก็ทำงานของปั๊มไปตามปกติเลยครับผมอย่าลืมนะครับผมมาเช็คจดหมายด้วยนะครับผมบางทีเราทำ quest นะฮะสำเร็จแล้วก็จะมีจดหมายส่งมาให้เรานะฮะจากนั้นครับผมก็จะไปตรงชั้นวางครับผมตรงเวล3ครับผมเพื่อที่จะหาของมาขายต่อครับผมอันนี้ผม ซื้อแท่นวางนะฮะพวก car care รถยนต์ครับผมพวกสเปรย์ฉีดพวกแว็กอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ซื้อชั้นวางหนังสือพิมพ์ครับผมเรียบร้อยซื้อทั้ง2อันแล้วครับผม เห็นฝุ่นนะฮะไม่ไหวฮะต้องเช็ดก่อนแล้วกันครับผม หลังจากนั้นก็หาที่วางเลยครับผมไปที่กระเป๋าครับผมแล้วก็ชั้นวางครับผมนี่นะฮะซื้อมาแล้วครับผมอันนี้เป็นชั้นวาง พวกอุปกรณ์ครับผมทำความสะอาดรถครับผมผมก็หมุนไปหมุนมาหาที่วางให้ได้ครับผม โอเค วางได้แล้วนะฮะน่าจะชิดแล้วครับผมชิดแล้วฮะ นะครับผมแล้วก็ วางอีกอันครับผมเป็นนะฮะชั้นวางขายหนังสือพิมพ์นั่นเองครับผมนี่ฮะ วางตรงไหนดีเนาะก็เอาข้างๆกันเลยแล้วกันครับผมกด Q แล้วก็ E ครับผมเพื่อทำการหมุนไปหมุนมาครับผมถ้าได้ที่พอเหมาะก็วางได้เลยครับผมนี่ฮะน่าจะชิดแล้วหรือเปล่าครับผมนะฮะชิดทั้งสองฝั่งแล้วหรือเปล่าครับผมถ้าไม่พอใจแล้วก็คลิก F เพื่อยกแล้วก็ปรับมุมมองของการวางของใหม่อีกรอบครับผมถ้าไม่พอใจนะแล้วก็วางไปอีกสักรอบแล้วกันนะฮะ <laughs> ถ้าพอใจแล้วก็ กดวางได้เลยครับผมเอาชิดๆนะครับผมนี่ฮะชิดแล้วครับผมโอเคฮะอันนี้ก็น่าจะชิดแล้วครับผมมีลูกค้ามาครับผมเติมน้ำมันครับผมนี่ครับผมเติมไปครับปื๊ดเรียบร้อยได้มาแล้วฮะอีก50ครับผม ชิดแล้วมาเช็คความ <laughs> มาเช็คอีกรอบ <laughs> เป็นคนโรคจิตฮะ <laughs> เห็นอะไรนี่ไม่ตรงไม่ชิดนี่ ใจไม่ดีครับผม หลังจากนั้นครับผมก็พยายามฮะ รอเงินก่อนครับผมตอนนี้ก็พยายามแบบ ให้ เก็บขยะไปก่อนแล้วกันครับผมทำความสะอาดเนาะแล้วก็รอให้เขามาซ่อมรถต่อนะครับผมเพราะว่ามาเช็ดในห้องน้ำก่อนนะครับผมเพราะว่าการหาเงินของปั๊มครับผมการซ่อมรถนี่น่าจะได้เยอะสุดแล้วครับผมที่ผมมองมานะ เช็คไอติมใส่ไอติมต่อนะครับผมเช็คชั้นวางไม่มีแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมดูเหล้าไม่มีแล้วนะฮะบุหรี่ยังมีอีกวางให้หมดเลยครับผมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ตังยังไม่ถึง100เลยครับผม จะสั่งนะฮะพวกหนังสือพิมพ์กับพวก ไอพวก เครื่องทำความสะอาดรถเนี่ยมาขายก็ยังไม่มีตังค์นะตอนนี้มีแค่96เหรียญครับผม ช่วงนี้ก็พยายามทำ quest อะไรไปเรื่อยๆครับผมเก็บนะฮะของครับผม เก็บขยะนะฮะ คิดตังค์ลูกค้าจากของที่นะฮะลูกค้าซื้อครับผมเขาความสะอาดไปเรื่อยๆฮะแบบนี้ครับผม นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ เราก็จะได้ คะแนนความนิยมของปั๊มด้วยนะครับผมตอนนี้เลเวลของผมเนี่ย94แล้วฮะแล้วก็ลูกค้ามาคิดตังค์ครับผมนี่ฮะสังเกตครับผมลูกค้ารอที่โรงรถครับผมนี่ฮะเขานะฮะมีลูกค้าเอารถมาซ่อมอีกแล้วนะฮะแล้วดูเงินของเราที่จะได้มาครับผมสังเกตนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแล้วนี่ฮะ124เหรียญครับผมโอ้โหซ่อมรถทีนึงรวยเลยฮะผมมีตังค์ที่จะซื้อของนะฮะมาขายฮะพวกนี้ฮะ พวกแบบแว็กนะฮะเช็ดรถอะไรพวกนี้สเปรย์นะฮะพ่นรถนี่ฮะผมก็เลือกที่จะซื้อครับผมนี่ฮะได้ดูราคาครับผมตอนนี้104แล้วนะฮะซื้อไอศครีมใส่อีกสักหน่อยไอศครีมไม่มีแล้วนะครับผม นี่ฮะซื้อใส่ไปครับผมติ๊กลงไปติ๊กลงไปครับผมติ๊กลงไปครับผม ขนมอีกสักหน่อยละกันนะฮะตอนนี้ตังเยอะแล้วครับผมนี่ฮะโอ้โหซ่อมรถนี่แบบหาตังเข้าปั๊มได้อย่างเยอะครับผม ตอนนี้อยู่ที่200แล้วครับผมขออันไหน200 149พยายามนะฮะพยายาม หมุนเงินไปเรื่อยๆครับผมอย่าใช้เยอะจนเกินไปเพราะว่ามันยังมีเรื่องของนะฮะ การซื้อน้ำมันมาลงปั๊มอีกครับผมตอนนี้ขอ เติมน้ำมันให้กับลูกค้าก่อนครับผมนี่ครับผมหลังจากที่สั่งของไปแล้วก็รอรถส่งของมาส่งนะครับผมระหว่างนั้นก็ทำนะฮะกิจวัตรประจำวันในปั๊มของเราไปเรื่อยๆฮะขายของเติมน้ำมันฮะส่วนเรื่องของการซ่อมรถเนี่ยเราจ้างพนักงานแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับผมนี่ฮะคิดตังค์ไปเรื่อยครับผมคนนี้สั่งเท่าไหร่8ชิ้นหรือเปล่า6ชิ้น6ชิ้นเรียบร้อยได้มาอีก31ครับผม รถส่งของก็ใกล้มาละคนที่2ชิ้นเดียวไม่เป็นไรชิ้นเดียวแล้วก็ขายฮะเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม quest ต่อไปฮะพนักงานก็จะทำงานใกล้เสร็จละตามช่วงเวลาของเขานะครับผมเหลือเวลาอีก2นาทีพนักงานก็จะ พักผ่อนแล้วครับผม ครับผมทำไปเรื่อยๆฮะช่วงนี้ครับผมรอรถมาส่งของอย่างเดียวฮะเก็บขยะครับผมเอาขยะไปทิ้งได้เลยครับผมเนี่ยแมงวันเยอะเหลือเกินฮะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมห้องน้ำมีรอยเท้าก็เช็ดไปเช็ดไปนะครับผม รถใกล้มาแล้วรถใกล้มาหรือยังใกล้มาแล้วครับผมรถนะฮะตรงนี้ก็เก็บขยะไปก่อนนะฮะ ครับผมนี่ครับผมสกปรกนะฮะเก็บเอาไปทิ้งครับผม ทิ้งไป นะฮะ นี่ฮะเริ่มมีตังค์แล้วครับผมเราก็ถ้าขยะมันเยอะแล้วนะฮะเราก็สั่งให้รถเก็บขยะมาเก็บได้เลยครับผมนี่ฮะมีคนมาทิ้งอีกแล้วนะฮะ รถส่งของมาส่งนะฮะให้เราเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผม เราก็ทำการไปที่โกดังได้เลยครับผมนี่ฮะเข้าตรงประตูตรงนี้ฮะแล้วก็สับคันโยกเปิดประตูใหญ่ครับผมนี่ครับผมนี่ฮะมาแล้วครับผมแบบนี้เลยครับผม เปิดประตูได้เลยนี่ครับผมยกของไปวางที่ชั้นวางได้เลยฮะตรงนี้ของเริ่มแบบ <laughs> โอ้ น้อยแล้วฮะ ก็แสดงว่านะฮะ ปั๊มของเรานี่คือว่ากิจการก็ดีนะฮะดีวันดีคืนครับผมปิดแล้วนะครับผมก็รอลุงคนขับรถนะขึ้นรถก่อนนะครับผมค่อยปิดนะฮะไม่งั้นลุงจะออกไม่ได้ครับผมนะฮะมีลูกค้ารออยู่ที่ปั๊มแต่รอสักแป๊บนะครับผมขอปิดโกดังนะครับผมรอรถออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ปิดโกดังนะครับผมไม่งั้นของหายนะครับผมโอ้โหขโมยเยอะนะฮะ ปิดไปเลยครับผมนี่ฮะแล้วก็ออกทางประตูนี้ฮะแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ไปเติมน้ำมันต่อครับผม นี่ฮะขอลัดเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> อุ้ยคุณตำรวจด้วยรอสักครู่นะครับคุณตำรวจคนหล่อครับผมอุ้ยเติมเยอะด้วยนะฮะรถหลวงจัดไป50ครับผมเรียบร้อยแล้วก็ได้คะแนนนิยมครับผมของปั๊มแล้วนะฮะเป็นเลเวล5ครับผมนี่ฮะป้ายก็เปลี่ยนไปครับผมสวยงามอาหลางตาอย่างนี้ครับผมนี่ฮะ Quest ต่อไปครับผมมันก็จะให้เราจ่ายนะฮะค่าแรงให้กับคนงานที่เราจ้างฮะของมาแล้วแล้วก็ใส่ไปเลยครับผมขนมยังมีอยู่นะฮะไอติมยัดไปครับผมใส่ทีละ10ก่อนละกันครับผม นะฮะใส่อีกไปสัก5ละกันครับผมมีลูกค้ามาแล้วครับผมอุ้ยสั่งของนะฮะซื้อของต้อง8ชิ้นฮะต้องบริการดีๆครับผมอุ้ยเงินดังนั้นนะฮะเงินดังนั้นนะครับ สแกนไปเช็ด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 ถ้าสายพานมันเริ่มสกปรกก็อย่าลืมนะฮะ คลิกขวาครับผมเพื่อเอานะฟองน้ำมาเช็ดให้มันนะฮะมันจะได้สะอาดขึ้นครับผมนี่ครับผม36เหรียญเลยทีเดียวครับผม นี่ฮะมีของมาวางแล้วพวกอุปกรณ์รถครับผมทำความสะอาดรถนะฮะวางฮะวางไปฝักใส่หมดเลยแล้วกันฮะนี่ฮะแล้วก็หนังสือพิมพ์ผมยังไม่ได้ทำการซื้อนะครับผมเหล้าบุหรี่หมดแล้วครับผมตังค์ตอนนี้178เยอะเลยทีเดียวครับผม ลูกค้ารอที่โรงรถนะครับผมแต่นะฮะขอเก็บขยะก่อนละกันครับผมนี่ครับผม ไป พนักงานของเรา นะฮะอยู่ที่ นี่ครับผมแล้วก็ได้มาอีก128ครับผมโอ้โหนะฮะคุยกับเขาก่อนนะครับผม แล้วก็จ่ายค่าจ้างครับผมทั้งหมดฮะ132เหรียญครับผมนี่ฮะ quest สำเร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นครับผมก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาครับผมนั่นก็คือความท้าทายต่างๆครับผมเติมน้ำมันรถ45ครั้งบริการ คิดเงินนะฮะ100ครั้งครับผมซ่อมรถ10ครั้งแล้วก็ทิปนะฮะ40ครั้งนั่นเองครับผม นะฮะ ก็จะมี quest ต่างๆมาให้เรานั่นเองครับผมระหว่างนั้นนะครับผมเราก็ทำ quest ความท้าทายไปเรื่อยๆนะครับผมตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมาครับผมอันนี้ก็เติมน้ำมันก่อนครับผมมาดูกันฮะว่าทำไมผมถึงจ้างครับผมพนักงานคนแรกฮะให้มาซ่อมรถครับผมนี่เลยฮะเราลองซ่อมดูนะครับผมซ่อมเองนะฮะกดคลิกนะครับผมแล้วก็รถ เด้งขึ้นไปอย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีเวลาให้เราซ่อมครับผมเราก็กดชิปดูครับว่าตรงไหนมันเสียตรงนี้นะฮะล้อเสียครับผมเบี้ยวอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็คลิกตรงล้อได้เลยครับผมไปเอาล้อมาก่อนฮะแล้วก็จัดการนะฮะนี่เลยครับผมความยุ่งยากความเสียเวลาตรงนี้เลยฮะเวลาจะซ่อมรถทีฮะอย่างแค่เปลี่ยนล้อเนี่ยโอ้โหก็ต้องเอาน็อตออกครับผมโอ้โหแล้วก็เอาล้อออกอย่างนี้ครับผมถอดออกใส่เข้าไปใหม่แล้วก็ขันน็อตเข้าไปอีกรอบนี่เลยฮะความยุ่งยากของการซ่อมรถครับผมแล้วก็ได้มาแค่80ฮะเพราะว่าความสามารถของเราเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนนะฮะพนักงานที่เราจ้างครับผมเพราะว่า status ที่ผมจ้างพนักงานมาเนี่ยอุ้ยค่า status เขาซ่อมรถตั้ง16 17 18ครับผมนี่แหละฮะถึงจ้างพนักงานมาซ่อมรถอันดับแรกครับผมเราไม่เสียเวลาซ่อมเองเพราะมันใช้เวลานานครับผมเอาเวลาตอนนั้นมาเติมน้ำมันรถแล้วก็มาคิดเงินดีกว่าครับผมจ้างพนักงานให้ถูกที่ถูกเวลาก็สร้างรายได้ให้กับปั๊มเราได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับผมโอเคฮะ EP ที่ 6 ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำ quest ความท้าทายไปเรื่อยๆครับผมให้มันสำเร็จไปก่อนนะฮะแล้วมาดูกันที่ EP 7 ครับผมว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับปั้มน้ำมันของผมครับผมวันนี้ GaoGame ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับเกม Gas Station Simulator ครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ